โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมถังซาน Magic นะครับหรือว่าถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะผู้ให้บริการเนี่ยเป็นในส่วนตัวของประเทศเวียดนามแล้วก็เซิร์ฟนี้เนี่ยขอย้ำนะครับไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับนะเป็นเซิร์ฟเถื่อนนั่นเองเนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็คงจะนั่งคิดอยู่นะว่าเอ๊ตัวเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเหมือนกับเซิร์ฟเก่าที่เป็นเซิร์ฟแท้ที่เราเคยเล่นไปหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเซิร์ฟก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราเล่นแล้วเนี่ยเราเจอคนไต้หวันใช่ไหมเจอคนจีนเนี่ย refund เนี่ยเขาเติมเงินเข้ามาเป็นแสนบาทใช่ไหมครับใน Google Pay เนี่ยแล้วเขา refund ออกไปแล้วตัวเกมมันไม่แบน ID แล้วเซิร์ฟนี้เนี่ยจะมีปัญหาแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันมีการ refund แล้วไม่มีแบน ID เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็เจ๊งเหมือนก่อนตัวของเซิร์ฟเวอร์เก่าใช่ไหมครับเนาะหลักๆเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนเนาะว่าเซิร์ฟเวอร์ SoulLand Magic นี้นะครับไม่ใช่เซิร์ฟแท้เป็นเซิร์ฟเถื่อนซึ่งของผมถามแอดมินไปแล้วนะครับว่าโปรโมชั่นเติมเงินหรือว่าการเติมเงินเนี่ยเติมยังไงเขาบอกว่าเติมผ่านบัญชี บัญชีแล้วก็เติมผ่าน QR code เพราะฉะนั้นถ้าเราเติมเงินผ่านบัญชีไอตัวของ ธนาคารเนี่ยนะครับแล้วก็ QR code เนี่ยมันไม่ใช่การเติมเงินเข้า Google Pay เพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถ refund ได้พูดง่ายๆคือเกมเซิร์ฟเถื่อนของเวียดนามเนี่ยจะเป็นอย่างนี้หมดเลยครับก็คือถ้าเราเติมเงินเนี่ยแล้วเราเป็นคนไทยเนี่ยเราจะเติมผ่านตัวของธนาคารกรุงไทยถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็สแกน QR code เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าตัวเกมนี้เป็นเซิร์ฟเถื่อนเพราะฉะนั้นมัน refund เงินไม่ได้ถ้าคุณเติมเข้าไปแล้วเนี่ยเติมเงินเข้าบัญชีแล้วเนี่ยเราขอคืนเขาไม่ให้คืนหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยเซิร์ฟนี้ก็ถ้าจะพูดว่าโล่งใจเรื่อง refund ไปไหมเนี่ยก็โล่งใจได้ระดับหนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่ามันก็ยังเป็นเซิร์ฟเถื่อนอยู่ดีนะครับผมก็กำลังแบบนั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะแบบ ส่วนตัวเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นประมาณไหนเพราะว่าถ้าเป็นเกมอื่นๆของเซิร์ฟเวียดนามที่มันเป็นเซิร์ฟเถื่อนน่ะมันจะมีเติมเงินเข้า500บาทได้ 500,000 point แล้วเอา point 500,000 ไปซื้อของในเกมอีกทีนึงอะไรประมาณนี้เพราะว่าโปรโมชั่นในเกมเนี่ยนะครับมันจะมีให้ซื้อในตัวของเกมเองเลยพูดง่ายๆคือการเติมเงินเนี่ยจะเป็นการเติมเงินเข้าธนาคารแล้วแลกเปลี่ยนมาเป็นตัวของแต้ม 500,000 แต้มแล้วเอาแต้มตัวนี้ไปซื้อของในกิจกรรมในเกมประมาณนี้โปรโมชั่นมันก็อยู่ในเกมเพราะฉะนั้นสังเกตครับตอนนี้เกม SoulLand Magic เนี่ยมันจะไม่มีโปรโมชั่นในตัวของหน้าเพจเลยถ้าเป็นภาคก่อนๆที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์แท้เนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นมาบอกเราใช่ไหมว่าเฮ้ยตอนนี้เติมเท่านี้เท่านี้เท่านี้ได้ของชิ้นนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่มาแต่ว่าอย่างที่บอกเกมเนี้ยมันเป็นเซิร์ฟเถื่อนไง เพราะฉะนั้นก็ต้องมาลองดูกันอีกทีนึงว่าโปรโมชั่นเติมเงินจะเป็นยังไงแต่อย่างที่บอกเนาะว่า อันเนี้ยผมทำมาเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆแล้วกันเนาะจะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเป็นเกมเซิร์ฟเถื่อนนะเผื่อใครเติมเงินไปจะขอ refund เนี่ยมันขอ refund คืนไม่ได้นะครับเนาะจำไว้แล้วกันนะครับนะจะได้ตัดสินใจถูกว่าเอ๊ะเราจะเติมดีหรือเปล่านะถ้าโปรโมชั่นมันดีก็อาจจะเติมถ้ามันไม่ได้เติมเยอะอะไรเติม35บาทแล้วได้ วงแหวนสีแดงเนี่ยก็เติมอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าถ้าแบบเฮ้ยเติมแล้วไม่คุ้มเนี่ยก็เล่นฟรีดีหรือเปล่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันแจกเยอะอยู่ล่าสุดเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยกิจกรรมมี3กิจกรรมโค้ดมีแจกโค้ดอีก2โค้ดรวมกันเป็นทั้งหมด5โค้ดนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นแบบสายฟรีก็ได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องซีเรียสเนาะก็หลักๆเนี่ยจะมีประมาณนี้ตอนนี้เนี่ยทางเกมก็ยังไม่ประกาศเติมเงินนะยังไม่มีการประกาศเติมเงินว่าเติมเงินผ่านทางไหนแต่ผมถามแอดมินไปแล้วนะครับแอดมินเขาก็ตอบมาตามนั้นแหละนะครับก็คือเติมเงินผ่านบัญชีธนาคารแล้วก็ผ่าน QR code นั่นเองนะครับเนาะตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าจะเติมยังไงเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ย ไม่ได้แบบว่าไปนั่งซีเรียสกับเพื่อนๆอยู่แล้วนะเงินใครเงินมันนะครับเนาะแต่ว่าผมก็เอามาพูดแค่แบบเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองนะครับเนาะเพราะว่าการลงทุนเนี่ยอย่างที่บอกทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงขนาดเซิร์ฟแท้ยังปิดภายใน1ปีใช่ไหมเซิร์ฟเถื่อนจะบริการดีแค่ไหนเราก็ต้องมาลองดูในระยะยาวกันหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ